จมอย่างน้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี <laughs> อันนี้กระพุ้งย่างเดียวเนี่ย เอาแล้ว เอาอยู่บ่ คุณนาย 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 นั่น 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 นักเลงแห้ง เอา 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 เกิดซึกแล้ว <laughs> ยัน ยันแห้งสิ เนี่ยคุณนายหายแห้ง หายแล้ว หายแล้ว คุณนายขี้ดื้อ คุณนายขี้ดื้อ นักเลงแห้งค่ะคุณนาย จมจม เฮ้ย ไปแล้ว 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 อ่ะมา มา มา ไอ้คุณนาย คุณนายขี้ดื้อแม่นบ่ ให้ล่ะ เป็นหมาข้างบ้านเขาก็บ่ได้ เออดักหน้าดักหลังไว้ ยันคุณนาย คุณนายอย่าดื้อ คุณนายอย่าดื้อ บอกคุณนาย ยัน ห่วงคุณนายแห้ง คุณนายก็ยันตะโพกเด้อนี่เสียงตะโพกไหล เบิ่งพี่น้อง ยัน ห่วงคุณนายแห้ง เฮ้ย เฮ้ย แล้วไปแล้ว <laughs> ยังเหรอ ฮัน สิอุ้มสิล่มใส่กันนั่น ย่างสักเดือสักเดือดพูน เออ จมยัง ขาอ่อนแลนลบหน้าลบหลังพูน มามามา นั่น เครียดละ เครียดแล้วเครียดแล้วไปดึงหญ้าเพิ่นเพิ่นสิให้ มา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  ไปไปออกกำลังกาย สะดุดฮะ สะดุด แน่ ไปไปไป ไปไป ขออภัยเพิ่น อย่าดื้ออย่าดื้อ นี่เพิ่นให้ ขี้ดื้อแห้ง เห็นหมาเขาก็บ่ได้จังซี่แล้วชอบเล่นใส่ แม่ คุณนาย เบิ่งแล่นลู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 เลย เด้อท้องเอ้ยท้อง ดึงเอาก็บ่อยู่ได้ ฟ้าวแห้งอีหลีย่านแห้งย่านบ่ได้ไป มามามา มา <laughs> แต่เวลาออกกำลังกายพี่น้อง ย่างอ้อมหมู่บ้าน จะสามรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามา รถเพิ่นได้นะ นี่ ไปไป เออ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  เออ เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสิสู่เขา สิสู่ สิสู่หมาเขา มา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  โอ้ยโอ้ยอยากสู่อยากสู่ สิสู่ทั้งพุ่นแล้วพุ่น มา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  เสาไฟแล้วนั่น มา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  ทางผุน ไปไปไป นักเลงแห้ง สิสิต่อสู้กับเขาจนมาได้ แต่ว่าหากบ่ไปหาเขา <laughs> อุ้มเฮ้ยอุ้ม สิซอยตังตี ซอยอยู่ไกลๆ ได้เวลาออกกำลังกายนะคะ ไป ตังไงตัง ไป อันนี้ก็ เห็นค่ะ เสียงหยังก็แกกก็แกกกับอะไร มีแต่สิงวกแนมไปอย่างเดียว ชายทองสำรวจพื้นที่ให้ ทางปลอดภัย ปลอดภัยแม่นบ่ทอง ทองก่อน <laughs> ปลอดภัยท่องปลอดภัย ไปไปตังกับไปอยู่ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ